คุณแม่ ก็คือเราอะชี้แจงไปแล้วในเรื่องของแนวทาง นะคะสวัสดี สี่พันหกร้อย ท่านจ้า เราแจ้งไปแล้วนะแม่เนาะในเรื่องของแนวทาง ก็คือเรามีการนัดหมายไว้แล้วลงวันไหนวันนั้นวันนี้แต่วันนี้ คือเรามาแจกเลขเด่น ให้ทุกคนก่อนคือยังจะไม่ฟันให้นะคือยังจะไม่ฟันให้ ต้องชี้แจงคุณแม่ก่อน อืม ต้องชี้แจงกับคุณแม่ก่อนนะ อ่ะหนูมาวันนี้ก็คือจะมาเปิดให้ทุกคนได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี อืมนะอ่ะ จะบอกว่างวดเนี้ย ได้เด่นนะ เฮงเฮงค่ะเจ๊โอ้ยอยากเฮงจังเลย สักครู่นะ อ่ะ ห้าพันสี่นะคะคุณแม่ ดูคนดูเยอะนะเช้านิ่งๆเช้าใช่ค่ะเจ๊น่าจะไปไกลๆไม่ต้องมาให้ออกให้เจ็บใจใช่ถ้าคุณไปคุณไปไกลๆเลยค่ะเออออกไปไกลๆเลยเนาะไม่ต้องมาแบบ หกสองอะไรเงี้ยแล้วก็มาเฉียดอ่ะเก้าสองอ่ะ พูดตรงๆพูดง่ายๆเราไม่เราไม่อ้อมค้อมเนาะไม่ลีลาแล้วก็ไม่อ้อมค้อมเลข แจ้งตรงนี้เลยว่าเราจะมีเลขชุดใบของเราก็คืออย่างที่ทุกคนเคยเห็นก็คือจะเป็นใบใบของเราเลยก็คือ งวดที่แล้วก็คือห้าห้าศูนย์เนาะอ่ะวันนี้เรามีนัดลงไว้แล้วคือจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ในวันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะคือวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะอีกสองวันจะลงให้ในกลุ่มเป็นอันดับแรกนะคะแต่วันนี้หน้าไลฟ์ จะมา บอก ตัวเด่นนะจะบอกว่าตัวเด่นนะไม่ใช่ไปซื้อนะจ๊ะเป็นตัวเด่นให้ทุกคน มีแนวทางในการเลือกซื้อเลือกแทง นะคะแต่ ตัวฟันเนี่ยตัววิเคราะห์ตัวตัวที่ แน่ๆเนี่ยอ่ะเราลงให้ในกลุ่มเป็นอันดับแรกนะจ๊ะอ่ะแล้ววันนี้เปิดให้เข้ากลุ่มเนาะใครจะว่าโอ๊ยตายแล้วขายของนะอ่ะแล้วแต่นะอ่ะโอเค ขอเปิดหนึ่งกลุ่มวันนี้ห้าร้อยท่าน นะคะอ่ะแล้ววันนี้ใครที่ ซี เอฟ สินค้าเราให้เข้ากลุ่ม นะคะจำกัดสิทธิ์แค่ห้าร้อยคนเท่านั้นใครทันคือทันนะจ๊ะคุณแม่หนูขอสบู่วันก้อนหนึ่ง อันนี้ มีมานานแต่ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเลยเพราะว่าหนึ่งงานหายากแล้วก็กะว่าจะเก็บไว้แบบปังๆเนาะอ่ะวันนี้ใครที่ ซี เอฟ สินค้าหรือใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะกลุ่มแท้กลุ่มจริงแน่นอนเราจะให้ทุกคนนะคะได้อะไรบ้างหนึ่งนี่เลยจ้ะคุณแม่ กำไล นะเป็นกำไรปู่ท้าวเวสเป็นงานลงยาจะบอกว่าตัวนี้เป็นทองเหลืองนะเป็นงานลงยา นะคะอ่ะให้ดูด้านหน้าสวยมากนะจ๊ะแม่ ตัวนี้ไม่ค่อยหนูมีมานานแล้วแต่หนูไม่ได้ปล่อยเลยเพราะว่าหนึ่งมันแพงมาก นะเป็นงานลงยาใส่สวยใส่ดูไม่แบบว่า ไม่ดูเถอะทะอันนี้ดูเรียบ แต่ง่าย นะคะ เออ อ่ะ ไม่ต้องประเมินราคาค่ะประเมินไม่ได้แม่อยู่ที่ความอ่าอยู่อยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่ความศรัทธานะแล้วก็หนูให้สบู่ว่านนางกวักอีกหนึ่งก้อน สบู่ว่านนางกวักเนี้ยราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะและกำไรลงยานะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่วันนี้หนูให้สองชิ้นเลยสองชิ้นนี้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและจัดส่งฟรีนะสองชิ้นนี้นะสบู่หนึ่งก้อน แล้วก็กำไรปู่ท้าวเวสเป็นงานลงยาอีกหนึ่งก้อน หนูให้นะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและจัดส่งจัดส่งฟรีพร้อมเข้ากลุ่มนะคะใครทันคือทันนะรหัสนะ มันจะมีระบบดูดตอบกลับเข้าไปและให้คุณแม่โอนเอินให้เรียบรุงเรียบร้อยหลังจากนั้นแอดมินจะส่งลิงก์แล้วก็ส่ง คิว อาร์ code ให้เข้ากลุ่ม รหัสเก้าเก้าค่ะ อย่าไปจิ้มลิงก์มั่วนะแม่เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากนะจ๊ะหน้าเพจเรา คือแบบว่าเยอะมากนะอ่ะหนูให้นะคุณแม่ รหัสเก้าเก้านะจ๊ะ ทันคือทัน สวยมากนะคุณแม่หนูจะบอกว่าสวยมากอ่ะตัวเด่นหนูขอปล่อยก่อน แต่งวดนี้คิดว่าน่าจะมีเจ็ดมีเก้านะรหัสเก้าเก้าจ้ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีและพร้อมเข้ากลุ่มในเรื่องของการเข้ากลุ่มอยากให้ทุกคนรอนิดนึงนะเพราะว่าหนึ่งเราดึงเข้ากลุ่มกันทางอาผ่านทางเฟซแล้วก็มันจะเชื่อมไปทางไลน์เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งอยากให้คุณแม่รอนะจ๊ะ เด่นเจ็ดแล้วก็เก้านะแต่หนูยังไม่ฟันให้นะแต่คิดว่ามีเจ็ดมีเก้าแล้วตัวเจาะเม็ดเดียวเนี่ยยังยังไม่บอกอันนี้เป็นแนวทางเค้าโครงให้ดูก่อน พิมพ์รหัสเก้าเก้าได้เลยจ้ะ เป็นงานลงยาจ้ะแม่สวยมาก เอาแล้วสุด แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาแฟดหายอ่ะไม่เป็นไรจ้ะ สวยมากรหัสเก้าเก้า กำไรปู่ท้าวเวสนะเป็นงานทองเหลืองนะจ๊ะแล้วก็เป็นงานลงยาสวยมากคือบอกจะบอกว่าไม่ต้องแบบ อะไรมากมายอ่ะคุณแม่ ดูหรูดูแพงจริงนะจ๊ะ แฟดหายไปเลยว่ะนี่เลยสวยมากแม่เป็นงานลงยานะจ๊ะแล้วก็ไม่ได้ดูเถอะท้าใส่ดูดีใส่ดูเรียบดูหรูนะจ๊ะแล้วก็หนูให้สบู่ว่านางกวักอีกหนึ่งก้อนนะสบู่ว่านางกวักทองคำนะคะรหัสเก้าเก้าสองชิ้นปกติเนี่ยสบู่ก็ร้อยร้อยสิบเก้าบาทกำไรปู่ท้าวเวสเป็นงานลงยาทองเหลืองนี่ก็ร้อยเก้าเก้าและวันนี้ร้อยเก้าเก้าและส่งฟรีและพร้อมเข้ากลุ่มด้วยแต่อยากให้ทุกคนรอนะในเรื่องของการเข้ากลุ่มไม่ไม่ไม่เอานะเมื่อวานเนี่ยเข้ากลุ่มช้าประมาณชั่วโมงหนึ่งด่าเราแบบละเอียดละออแบบสุดฤทธิ์เลยมากเลยต้องใจเย็นๆนะจ๊ะคุณแม่หนูต้องบอกว่าใจเย็นๆนิดหนึ่ง เนาะแต่งวดนี้หนูว่าเจ็ดกับเก้านะคุณแม่ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี วันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะร้อยเก้าสิบเก้าบาทและสิ่งที่ทุกคนจะได้คือสบู่หนึ่งก้อน สบู่ว่านางกวักหนึ่งก้อนนะ เออแล้วก็กำไลลงยาสวยมากกำไลปู่ท้าวเวสงานเป็นงานลงยานะจ๊ะแฟดดับ อืมเป็นงานลงยานะเป็นทองเหลืองนะ อ่ะ รหัสเก้าเก้าและได้เข้ากลุ่มด้วยเฉพาะวันนี้นะจ๊ะ โอเคหรือไม่โอเคหรือยัง รบกวนทุกคนต้องใจเย็นๆนะ ขอคนใจเย็นใครใจร้อน ไม่ได้นะคุณแม่ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าหนึ่งมันต้องใช้วิธีต้องใช้แบบว่า ความใจเย็นนะเพราะว่าแม่ เราอ่ะ ขอเข้ากลุ่มทางเฟซแล้วเราต้องดึงไปทางไลน์นะคะเราจะทำการส่ง คิว อาร์ code ให้แล้วก็ อืมเราไม่เราไม่มีเราไม่ได้ส่งลิงก์เพราะว่าหนึ่งลิงก์มันผิดมาตรฐานชุมชนบนข้อความบน Facebook เพราะฉะนั้นแล้วส่งแล้วมันจะโดนบล็อกนะฮะเราก็เลยส่งเป็น คิว อาร์ code ให้รหัสเก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและจัดส่งฟรีนะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มแท้กลุ่มจริงด้วย นะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเคว้งคว้างหากลุ่มไหนกลุ่มเจ๊ฟองเบียร์วะไหนกลุ่มแท้วะไหนกลุ่มจริงแล้ววันนี้เราเปิดให้เข้ากลุ่มด้วยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่ว่าได้เข้ากลุ่มอย่างเดียวลูกค้าได้กำไลปู่ท้าวเวสเป็นงานทองเหลืองนะเป็นงานทองเหลืองแล้วก็เป็นงานลงยาสวยมาก นะเป็นงานทองเหลืองแล้วก็เป็นงานลงยาจะบอกว่าสวยมากนะจ๊ะ สวยงานจริงสวยมากนะ เป็นงานทองเหลือง